ปีนี้ แต่งเพียบเลย ข้าวสิบสองวันแล้ว ลองไปดูใกล้ๆกันนะว่า ข้าวมันจะตามทัน อย่างตรงนี้มันก็แทบไม่มีเลย ต้นนี้ มันก็มีแต่มันบาง ไม่หนา ข้าวเก้าวันแล้วสิบสองวันแล้วโตไปไกลแล้วนะ แต่ที่เพิ่งงอกตามนี่ ก็สี่ห้าวันเอง เพียบเลย นี่ อันล่างฉีดยาหญ้าไว้สามวัน ตั้งแต่ อันนี้ตายดี ไม่รู้ใช้ลูกจิ้มย่ำจะจมหรือเปล่า นี่สภาพน้ำ ระดับเดียวกับน้ำคลองนะอันนี้ นู้นเริ่มแห้งหน่อยๆใกล้จะทำอีกสิบสองไร่ได้นะ แบตมอเตอร์ไซค์ชาร์จมาเต็มๆหนึ่งลูกนะ เติมน้ำได้สองถังหรือเปล่า โอ้ได้ มีชาร์จมาเต็มๆนะ สิบสองโวลต์ห้าแอมป์ ใช่ไหม ชาร์จมาเต็มๆ ดูดน้ำได้สองถัง ดูที่มันไหลแค่ไหน เริ่มน่าจะเริ่มเบาแล้วนะ เฮ้ย ไม่ไหลแล้วเหรอ อะไรกัน ได้ยินเสียงอื้ออื้ออยู่นะ มีแต่ลมแล้ว ได้แค่นี้ก็ดีแล้วลูกเดียว อ้าวมันก็ตืดอยู่นะ ไกลไปไหม ไม่ขึ้น ได้เกือบสองถังก็โอเคได้แค่นี้